วัดแห่งนี้ยังปรากฏหลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญหลายอย่างครับ เช่นมีการขุดพบกลุ่มใบเสมาทวารวดี พบศิลาจารึกยุคล้านช้าง ในจารึกระบุการสร้างเมืองเชียงใหม่หนองหานข้ามเขต ณ ดินแดนแห่งนี้เมื่อศักราช เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งตรงกับพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หรือราว สามร้อยเก้าสิบสอง ปีที่ผ่านมาครับ นี่คืออีกหนึ่งหลักฐานที่แสดงให้เห็นชัดว่า เมืองเชียงใหม่หนองหานข้ามเขต เมืองโบราณที่ปรากฏชื่อในจารึก เป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่อดีตครับ ในตอนต่อไปลุยผ่านเลนจะพาทุกท่าน ร่วมสำรวจโบราณสถานวัดมหาพรหมโพธิราช จุดนั้นพบโบราณสถานและโบราณวัตถุเริ่มตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีการค้นพบพระพุทธรูปหินทรายศิลปะทวารวดี ที่มีศิลปะงดงามอีกองค์หนึ่งของประเทศไทย